โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาว FC Online กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง PHETWEATHER อีกเช่นเคยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามารีวิว full team ขวัญใจมหาชนนะลิเวอร์พูลในงบ หนึ่งร้อย ล้าน เผื่อใครจะได้ไปแบบจัดตามได้อะไรอย่างนี้เนาะเลยหาทีมแบบไม่สูงมากมาจัดให้ดูนะ อันนี้จัดเป็นลิเวอร์แต่จะเน้นแบบเล่นง่ายครับ เน้นความเร็ว สปีดต้นเน้นสองเท้านะแนวรุกกองกลางตัวรับก็เน้นยิงไกลได้เนาะทั้งคู่ ส่วนหลังเน้นไปที่ความไวเนาะความไวกับความคล่องตัว มาเดี๋ยวเราไปเริ่มดู สิบเอ็ด ตัวจริงกันเลยครับ มาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะ สี่สองสามหนึ่ง แผนที่สมดุลที่สุดในเกมเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่อง team color ก่อนเลยเผื่อใครยังไม่รู้ boot color ของลิเวอร์พูลจะบวกความเร็ว สาม นะครับ แล้วก็ปฏิกิริยา สาม อันนี้แค่บูทลิเวอร์ปกตินะ ถ้าเป็นลิเวอร์ปัจจุบันก็บวกความเร็วเข้าไปอีก อ่ะเดี๋ยวผมลองลองดูดิ อ่าเจอแล้ว เนี่ยถ้าใครทำปัจจุบันก็จะบวกโกงเข้าไปใหญ่เลยนะ แปด ตัวก็จะบวกจบสกอร์ไปอีก สาม ความเร็วอีก สาม ยืนตำแหน่ง สอง เนาะ แล้วก็ส่งสั้นอีก สอง ครับ ถ้าใครทำปัจจุบันก็โกงอยู่แต่ตัวมันจะไม่สองเท้าเท่าไหร่ ตัวนี้เราเน้นแบบงบน้อยแล้วก็ได้เล่นตัวสองเท้าทุกตัวเนาะ มาไปเริ่มที่ตำแหน่งตัวแรกกันเลยครับ เอส ที นะครับ ใช้เป็นเยรัตครับ เยรัตปีนี้ overall ผมรวมอัพ ที ซี ไปด้วยเนาะ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ พลังแฝงมี finishing shot นะ แล้วก็มียิงไซก้อย มี power header ครับ แล้วก็มีมาร์กยิงแบบลูกชิป อันนี้ผมใส่ Tech Drib ไปด้วยนะ Technical Dribble นะ มันช่วยได้เยอะอยู่ เพราะว่าเยรัตอ่ะ มันเลี้ยงบอลไม่ค่อยดีครับ ยี่สิบสี่ อันนี้ช่วยในจังหวะ control sprint เนาะ
Okay.
สองเท้ามา ความเร็วค่อนข้างโดดเด่นนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สปีดต้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ จบสกอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด พลังการยิง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เนาะ แล้วก็ยิงไกล หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็ เอ้ย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็พอยิงได้นะ ควบคุมบอลโอเคอยู่ ยิงโค้ง ยิงโค้งก็ไม่ได้ดีมากแต่ก็ยิงได้อยู่ ลูกอาจจะไม่โค้งมากเนาะ ตัวนี้ราคาย่อมเยาครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ด เอ็ม เนาะ ถ้าใครไหวปีบนๆก็ไปเล่น ซี ยู ได้ เผื่อใครมีงบแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรอย่างนี้ ไป ซี ยู ก็ได้นะ มาแล้วตัวที่สองผมใช้เป็นจอห์นบาร์นบวกสิบนะ ตัวนี้บวกสิบเลย ได้อัพมาจากแพท patch ใหม่ patch ก่อนเป็นบวกเก้า พอมาเป็น patch ใหม่มันก็อัพมาเป็นบวกสิบให้เลยเนาะ ตัวนี้ซื้อนอกมาหกร้อยนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากทำก็คงหา ปี ดับเบิลยู บี หรือว่าไม่ไม่งั้นก็ใช้เป็นเคียซ่าก็ได้ครับ ฝั่งนี้ราคาพอกันเนาะ มาดูพลังแฝงที่ให้มา finishing shot ไซก้อย มีชอบเล่นลูกซัดซ่า มีเลี้ยงบอลเร็วเนาะ แล้วก็มี technical dribble ใส่ long shot เข้าไปด้วยนะ อ่ะความเร็ว ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สปีดต้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก จบสกอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม พลังการยิง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ยิงไกล หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องยิงโค้งหน่อย ยิงโค้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็พวกเลี้ยงบอลนี่ทองอลามเลยนะ มาเดี๋ยวดูราคา ราคามันก็จะอยู่ยี่สิบต้นๆ ถ้าใครจะทำตามผมก็ฝั่งนี้ใช้เป็นเคียซ่า หรือไม่ก็จอห์นบาร์น พี ดับเบิลยู บี ก็ได้ครับ มาถึงตรงกลาง ตรงกลางใช้เป็นเคลลี่ดาวกิตนะ ตัวนี้สองเท้าเหมือนกัน สองเท้าทุกตัวแนวหน้าของผมเนาะ พลังแฝงจะมี finishing shot มียิงไซก้อย มี long shot มี take take drift แล้วก็มี playmaker นะ ตัวนี้ยิง ซี เอ็ม ได้ครับ ผมใส่ power header เข้าไปด้วย อ่า ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก สปีดต้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จบสกอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า พลังการยิง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ยิงไกล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ แล้วก็ไปดูยิงโค้งนะสำคัญสำคัญ ยิงโค้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลี้ยงบอลทองเลยครับ แข็งแกร่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะพอได้ ราคา ราคาตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านครับ สำหรับเคลลี่ดาวกิตนะ แล้วก็ปีกขวาผมใช้เป็นซาดิโอมาเน่นะ ตัวนี้จีจาร์ดอยู่ครับ สองเท้า มี flair มีเลี้ยงบอลเร็ว มี take drift ใส่ finishing shot เข้าไปนะไว้ปั่น ตัวนี้ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สปีดต้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด จบสกอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ยิงไกล หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไม่ใช่พลังการยิง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ยิงไกล หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัวนี้ยิงไกลไม่ได้แต่ยิงปั่น ค่อนข้างคมอยู่ครับ ยิงปั่น ยิงโค้ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะ มาเน่ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะ มาส่วนคู่กลางจะเป็นแก่แต่เก่าครับ อย่างสตีเฟนเจอราร์ดพลังไม่ได้แย่นะ พี ดี ซี ขึ้นไปผมว่าถือว่าเล่นได้ ตอนแรก ไอ ดี นี้ใช้ ซี ซี เล่นไม่ได้เลยครับ ต้องเป็น ดี ซี ขึ้นไปนะ เจอราร์ดถนัด ห้าสี่ นะ ก็พลังแฝงมีไซกล้อย มี long shot มี long pass มีปอดเนาะ มี playmaker ผมใส่ finishing shot เข้าไปนะ เดี๋ยวไปดูทางด้านพวกพลังการยิง พลังการยิง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ยิงไกล หนึ่งร้อยสี่สิบหก ยิงโค้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ อันนี้รวมอัพที่ทรง ที ซี เนาะ โอเค เจอหลานก็ประมาณนี้นะ ราคาย่อมเยาวครับ ห้า ล้าน คู่กลางผมเลือกเป็นเทน พี ดับเบิลยู เอส นะ อันนี้เน้นบวกห้าปีใหม่ เพราะว่าเทนนี่บวกแปดนี่แพงมากนะ เล่นบวกห้าตัวนี้ผมว่าก็คุ้มแล้ว แบกอยู่ผมลองเล่นมาหลายเกมครับ
Okay.
พลังแฝง มียิงไซก้อย มี long shot มี long pass มี heading cross เนาะ มี playmaker ตัวนี้เหมือนจะขาดพลังแฝง finishing shot เข้าไปไม่เป็นไร เพราะเราใช้แค่บวกห้ามันเลือกพลังไม่ได้นะ พลังการยิงอัพทีซีก็สีทองอยู่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เนาะ แล้วก็ยิงโค้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เนี่ยขนาดบวกห้ามันยังยิงขนาดนี้เลยนะ เทนเอามายิงเลย เอามายิงโดยเฉพาะเลยอะ เดี๋ยวเกมรับให้เจอหลานปัดกวาดให้ โอเค อ่าลืมบอกราคา ราคาอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ล้าน บางๆไป แบ็กซ้ายใช้เป็นแอนดรูโรเบสันนะครับ ครับโรเบสันมีพลังใหม่ด้วยนะ มีพลังสองหัวใจอ่ะ อืมเป็นคนสองใจหรือเปล่าน้องชาย อ่าแล้วก็มี long pass มี curling cross มี speed drift นะ ความเร็วจัดจ้านครับ ร้อยสี่สิบสี่ speed ต้น ร้อยสี่สิบสอง พวกอย่างอื่นไม่ต้องไม่น่าต้องดูมากนะ พี ดับเบิลยู เอส บวกห้า ราคาอยู่ที่ สี่จุดหก ย่อมเยาเล่นได้เก่งแน่นอน ปีใหม่ๆบวกห้า เพราะตอนนี้บวกห้า boost มันจะเป็นบวกขึ้นมาเจ็ดแล้วครับ มันก็ถือว่าเอามาจัดสรรเล่นได้นะ
Okay.
มาคู่หลังผมใช้เป็นลิเซ่นะลิเซ่ตัวนี้ผมให้ยืนยืน ซี บี ดีสุด เพราะว่าหม่งบอล ถ้าเทียบกับปีอื่นปีนี้หม่งบอลเพิ่มมาอีกสิบอ่ะเดี๋ยวไปดูพลังแฝงมี long shot มีกองหลังที่ยิงได้ มีทุ่มบอลไกลมี curling cross ผมใส่งูเข้าไปเนาะ ความเร็ว ร้อยสี่สิบสี่ speed ต้น ร้อยสี่สิบ นะ เดี๋ยวไปดูพวกพลังกองหลัง เนี่ยเห็นปะพลังกองหลังก็ทองอยู่ ปฏิกิริยาควบตัวเข้าปะทะประมาณ ร้อยสี่สิบสอง เข้าสกัด ร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยหม่งบอล ร้อยสามสิบแปด ปีอื่นจะหม่งบอลไม่ถึงสีแดงนะ อันนี้เกือบแตะ ร้อยสี่สิบ เลยอะ ถือว่าลิเซ่นี่ ตัวนี้เล่น ซี บี ดีมาก ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แปดจุดเจ็ด ล้านนะสำหรับลิเซ่ คู่หลังผมใช้เป็นเคอร์เคสเอามายืนนะตัวนี้ ตัวนี้ใจจริงอยากได้ฟันไดครับฟันไซฟันได ดับเบิลยู เอส บวกห้า แต่ว่า M ไม่พอแล้ว ต้องเก็บ M ไปก่อนเนาะ เลยใช้เป็นเคอร์เคสมาแก้ขัดก่อน ไม่แย่มาก เพราะว่ามีความเร็วเนาะ เคอร์เคสปี ยี่สิบห้า ที เอส บวกห้านะ แล้วก็มีพลังแฝงเนี่ยผมชอบ พลังแฝง Chaser เนี่ย พลังแฝงใหม่ มีเลี้ยงบอลเร็ว มีเข้าปะทะได้ดี ตัวนี้ตัววิ่งแซงให้เลยนะ พลังแฝงอันเนี้ยวอวอวอตำรวจเนี่ย เขาเรียกวอด่านด่านตรวจ พลังแฝงด่านตรวจ อันนี้ พลังไม่ค่อยมีอะไรมาก ตัวนี้ราคาย่อมเยาว สามจุดเก้า ผมได้มาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกว่าเอง ตั้งแต่แพทเก่า มาแล้วก็ แบ็คขวาผมใช้เป็นไวนาดุมนะ จอร์จี้ไวนาดุมครับ ความเร็ว ร้อยสี่สิบเอ็ด speed ต้น ร้อยสี่สิบ อันนี้มี take diff ผมใส่ power header เข้าไป ไว้กันลูกหม่ง มันค่อนข้างมีพลังหม่งอยู่ ร้อยสามสิบสาม กันลูกหม่งได้ได้ดีอยู่ แล้วก็ประตูใช้เป็นวิโกลูนะครับ วิโกลูบวกสิบสาม ตัวนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จัก ผมเองก็ยังไม่รู้จักเลยนะ ตัวนี้บวกติดก็เลยเอามาใช้นะ ตามตามจริงเป็นซีมองมิโอเล่ แต่โดนฉีกสัญญาไปแล้ว เลยใช้วิโกลู อันนี้พี่ในช่องเขาให้มาตอนบวกสิบเอ็ด แล้วผมเอามาตีขึ้นบวกสิบสามเนาะ เอฟ พี ห้า เท่ๆไปก่อนบวกสิบสาม พลังแฝงไม่มีอะไรเลย ใส่อันนี้เข้าไป ประมาณนี้แล้วกัน ร้อยเก้าสิบสี่ ตัวนี้คงไม่ต้องดูราคา ถ้าใครทำตามผมก็ใช้ตัวอื่นได้ เห็นว่า เอฟ พี ยังเหลือลองเลือกสรรได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นมิโอเล่ มามาดัตวินลี่ อะไรเงี้ยครับ เล่นได้ อาริซงก็ยังได้อยู่นะ อ่ะ ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเราไปดูในเกมกัน มาเดี๋ยวเราลองไปกดแรงเลยเนาะ เดี๋ยวกดแรงให้ดูเกมนึงครับ ป่ะ ลุย มันนานจังวะทุกคนโอเคเจอแล้ว มาเราได้เจอดาวดำตึงๆมา ได้ลุยนะ เกมคุณภาพอีกแล้ว ทีมตึงๆอีกนะฟูอินเตอร์ว่ะ ยุคนี้ทีมเขาตึงกันหมดเนาะ ไปลุยผมเล่นหน้าคู่ดีกว่า มาครับริเวอร์สู้แค่หลับ อันนี้ต้องชนะเท่านั้น เทนอาโน โอ้โหกำลังให้ในได้เลยนะโดนเราออกด้วย อันนี้เอาหน่อยน้อง เคลลี่ดาวกีดเรียบร้อย ดาวกีดจัดให้แล้วครับหนึ่งเมล็ด โรเบสันโอ้โหดุหน่อยน้อง เผื่อราคาขึ้นเอ็งโชว์ฟอร์มหน่อย เอ๊เจรานดักสวย ดาวกีด โรเบสันโอ้โหแบ็คบุกนะ เอาแบ็คกลับก่อนเดี๋ยวจะรั่วเอา บอลนำละ ไงพูดจะไม่ขาดคำโอเคโรเบสันครับ คนสองใจ เกือบโดนว่ะ ได้มันครับตอนนี้ ประตูเราน่าเป็นห่วงโอเค เราต้องพูดกระตุ้นมันหน่อยจะได้โชว์ฟอร์มนะ จี เค เรา เปลี่ยนแกนไหมครับ ต้องหาเม็ดสองก่อนตอนนี้ ลัดฉีกออกมาข้าง โอ้โหโดนสปินครับ เทคดิฟช่วยไหม โอ้โห โรเบร์ตสัน อ่อนแอจังดีนะได้ฟาว เดี๋ยวเพื่อนเข้ามาแล้วให้สั้น เทนไปให้ล้อเปิด ไม่ล็อก เอ้า ตัวอะไร โรเบร์ตสันแม่งอะ ขวามันสองไง อยากเปลี่ยนแบ็คอยู่ ไม่นะ ถ้าได้ ถ้าได้ฟันไดอาจจะเอา เกอร์เคสมาเล่นแบ็คซ้าย แต่ลูกวิ่งสู้มันดีอยู่โรเบร์ตสันแต่แม่งซ้ายสอง ได้ขวาสอง อื้อหือกับมั่ว เอ้าเราไม่ได้ด้วยนะโดนเราออก เฮ้ยดุ้ม power header โอเค ไม่ไหว และเคลลี่ โอ้โหชนคานเคลลี่ดาวกิฟ ห้าเหมือนเข้าเลย ชนคาน โอเค อันนี้เราขยโยกจัด โอ้โห มันยิงขานี้อีกดาวกีดไม่โชว์เลย โอ้โห เราน่าได้เพิ่มนะ จะเติมเอา โอเค พลาดนี้ต้องได้เพิ่มแล้ว ตอนบานฉายหน่อย โอ้โห เทน่าโนจะโชว์ส่องไกลแล้วหน่อย ไม่ตรงกรอบ อื้อหือ ถ้าไม่ฟาวนะ โอ้โห ต้องตัดเขาได้ดิ โอเคเจอร์ เฮ้ย โอ้โห ลิเซ่ นี่นกหวีดช่วยชีวิตครับ โอ้โห แล้วน่าได้เม็ดสองจัดนะมันต้องเน้นละ เน้นๆหน่อย บิ๊กตู้ โอเค โอ้เจอร์ราร์ดมันเกี่ยวไม่โดนนะเมื่อกี้ ไปครับรัด เคลลี่ ดาวกีดโหตัวแบกของแท้ ตัวแบกจริง ดาวกีด เป็นดาวกีดก็ปั่นไปก่อนนะ เกมรับ ดุดันหน่อยเกมรับ ดาวกีด man of the match ไปเลยครับทั้งรุกทั้งรับ แท็กทิกไหม โอ้โหรับมงชง ไม่โดนรับถ้าสูงสักร้อยแปดห้านี่เฟี้ยวนะ มี power header ด้วย เราเราได้บอลแล้วด้วยเมื่อกี้ ประตูเขาดุ โอ้โรเบร์ตสันครับ เกมรับยังทำงานดีอยู่ ไป ไปเลยตรงๆนั่นแหละ โอ้โหดาวกีดครับเอาให้ แล้วดาวกีดเอาให้ แอคทิกฮีโร่ไปเลยนะ ลูกนี้ สำหรับเคลลี่ดาวกีด ใช้เวลาฉายของพวกกองหลังแล้ว พลาดพลาด ถึงกับ โอ้โหประตูเซฟให้ครับ ไม่ถูกไอ้ยาตัวเขาไว ดาวกิฟสี่เมตรไหม ลูกนี้เปิดทัดไป และหน้าตรง โอ้โห ดาวกิฟ สวยแล้วล่ะ เดี๋ยวดาวกิฟคึกมาก โอ้โหเหี้ยน่ายิงเขียวจัดถ้ายิงมาเสาร์นี้เข้าอยู่ นิวรันอ่ะ โรเบสันตัวตัวคนสองใจเอาหน่อย โอเค ความเร็วไว้ใจได้ โอ้โหเทนจัดงาน เฮ้เขายิงเบิร์ดว่ะ เราต้องห้ามเสียประตูต้องคลีนชีท ไปแล้วครับ เฮียรัต ยังไง หยอดให้ดาวกิฟ โอ้โหต้องใส่ถ้าจับบอลโดนแย่งแน่ใส่ยังพอได้ลุ้นนะเมื่อกี้ โอเค ต้องโชว์ผลงานหน่อยคือเคสเดี๋ยวมึงไปเล่นแบ็กซ้ายเดี๋ยวถ้าได้พันไทย ดับเบิลยู เอฟ รัดมันชอบจับบอลไม่ดีอ่ะ แต่โดยรวมเล่นได้อยู่ตามราคา หกล้านเอง โชว์ของนี่รัดโอ้โห ปีมันเก่าแล้วด้วยนะ ดี ซี แต่เล่นได้พอเล่นได้อยู่ในระดับนึง บางทีมันชอบจับบอลแรกไม่ดีว่ะ ผมเห็นหลายรอบแล้ว คือเคส คือเคสคือเคส โอ้โหไม่ไหว เยี่ยกิ้งเป็นลูกขนุน จะเคนทีซะหน่อยคือเคสมึงไม่ไหวได้ไงเพื่อน ตามราคาบวกห้านี่แต่บางทีมันไหวอยู่เมื่อกี้มันเป็นไรวะ เจอใครวะน่ะ เจอใครแทกพังเลยวะ เคสโป เอ็ม ดี แอล อ่ะโอ้โหน่าจะโดนจริง อาดิโอ คาร์ลอสคาร์ลอสนี่เป็นอีกตัวที่ผมชอบเก่ง ไม้ ตัวเล็กแต่เก่ง เออเคสแก้ตัวหน่อยมาขอเม็ดนึง เคลลี่โอ้โหเคลลี่เรากิดปั่นดีนะ ได้หลุนจัด โอ้ลาลิเซ่มง เอาต่อต่อไม่หมดไม่หมด เอ้ามึงไม่ให้จังหวะเดียวโอเค ถือว่าผ่านอยู่การ test โอ้โหดูดาวกิด ไฮไลท์มีแต่หน้าดาวกิดนะ มาเดี๋ยวเราไป สรุปผลแต่ละตัวกันเนาะว่าเป็นไง อ่าเริ่มที่ตัวแรกเลยยารัตนี่ผมว่ากลางๆแต่ถ้าในงบเท่านี้ก็ถือว่าดีอยู่โดยรวมมันมีความเร็วมีอะไรแต่มันเป็นตัวที่จับบอลแรกไม่ค่อยดีไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ไม่รู้มันต้องอิงพลังไหนอะ แต่โดยรวมเล่นได้ยิงไกลยิงปั่นได้อยู่ ถ้ามีงบก็ค่อยอัพเป็น ซี ยู เนาะจอห์นบาร์นี่ค่อนข้างโอเคแต่ว่าไม่ได้พุ่งเท่า stat นะ รูปด้วยรูปร่างเขาด้วยแหละมันดูหนานะในเกมอะ ไม่ได้พุ่งเท่า stat มากเท่าที่ควรเพราะดูพลังดิ เลี้ยงบอลอะไรก็ดีหมดพลังแฝงครบหมดนะมีเลี้ยงบอลเร็วมีเทคดิฟ ความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อาร์ ที ซี เนาะแต่ว่าไม่ได้พุ่งมากแต่เป็นตัวบังบอลดีอยู่ตัวนี้ตามรูปทรง เคลลี่ดาวกิตนี่เต็มร้อยให้ร้อย แรกๆไม่ชอบตอนนี้เริ่มหลงรักแล้วเล่นไปเรื่อยๆยิงไกลดียิงปั่นดี มีความเร็วบังคับง่ายด้วยผมชอบตัวแบบอย่างนี้แหละบังคับง่ายตัวมันจะทรงคล้ายพวกยูเซอะเคลลี่ดาวกิตอะ ตัวนี้ใคร จะทำตามแนะนำเลยต้องมีตัวชูโรงมาเน่มาเน่ก็โอเค มาเน่ก็ลูกรักเหมือนกันตัวนี้เล่นดีครับ มีความเร็ว จี๊ดจ๊าดนะบังคับง่ายคล้ายๆดาวกิตอยู่แต่ว่าจะยิงไม่ได้โกงเท่าดาวกิตเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ควรมี เออส่วนบานส่วนบานเปลี่ยนได้นะถ้าใครหาบวกสิบมันน่าจะยาก ไปหาพวก พี ดับเบิลยู บี หรือไม่ใช้เป็นเคียซ่าก็ตอบโจทย์ตรงนี้ ซี ดี เอ็ม เจอหลานให้ผ่านเลยเกมรับดีมากครับไอ ปี ดี ซี ขึ้นไปก็เล่นได้แล้วใครงบน้อยเล่นได้นะห้าล้านเองครับ แล้วดูพลังการยิงเนี่ยกับร้อยห้าสิบ ส่วนเทนเทนนี่ก็โอเคมันไม่แพงมากอะเนาะห้าล้านเหมือนกันแต่ได้บวกห้าได้บวกห้าก็โอเคแล้วครับเก่งพวกกว่าพวก hard work บวกแปดอีกมั้งคิดว่า เทนาโนพบน้อยเล่นได้นะริเวอร์ ส่วนโรเบสันดีทุกอย่างยกเว้นขวาสอง ขวาสองทำให้เราส่งบอลยากในบางจังหวะ แต่พวกความเร็วพวกอะไรเงี้ย วิ่ง ตึงๆอยู่แล้วเนาะร้อยสี่สิบสี่ เล่นได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าดีผมว่าเอาเคอร์เคสยืนก็โอเคเคอร์เคสบวกห้าเหมือนกัน ตรงนี้เป็นฟันไดนะลิเซ่ลิเซ่โอเคครับหม่งได้ ขึ้นไปหม่งได้แล้วก็เกมรับก็ คุมอยู่อยู่ ตัวนี้ตัวใหญ่ ลิเซ่ก็ก็ควรมีนะ ปี จี อาร์ ยู แนะนำเพราะหม่งบอลเยอะกว่าปีอื่นสิบผมเทียบแล้ว เคอร์เคสเคอร์เคสนี่ก็ควรไปยืนแบ็คอยู่แต่ตอนนี้ผมเอามาแก้ขัดยืนหลังก่อนเนาะ แม่งแทกให้กูไม่ได้จังหวะหนึ่งโดนเลยเอเวน มีเชเซอร์นี่แหละมันขี้โกงอยู่เชเซอร์ โอเคโอเคก็ควรมีเอาไปเล่นแบ็คได้ ตัวนี้บวกห้าก็ ก็เล่นตึงๆแล้วนะร้อยสามหก มาไวนาดุมไวนาดุมนี่ ตัวลูกรักแบ็คขวาไม่รู้จะใช้ใครใช้เรียกหาไวนาดุมได้นะ จะเป็น ปี จี อาร์ ยู หรือว่า ปี ซี ยู ก็ได้ ซี ยู ก็เก่งขึ้นไปอีกสองพลัง ดุมเล่นขวาได้นะ จ่ายบอลดี คอยแทงให้มาเน่ไง ประตูนี่ไม่ต้องพูดถึง ตัวไหนก็ได้ รั่วหมด <laughs> ลิเวอร์พูล มาดับวิลลี่ก็ได้นะ หาง่ายอยู่ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครอยากไปทำตามก็ จัดตามผมได้นะ ร้อยเอ็ม อาจจะปรับเปลี่ยนตรงบรานหรือว่ารัด รัดอาจจะอัพปี ถ้าเกิดมีร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่มีก็เล่น ดี ซี ก็ไม่แย่ แต่ผมว่ามันเป็นตัวที่บังคับยากหนึ่งตัวก็ลองลองดูแล้วกันว่าใครจะเข้ามือเปล่า หรือไม่เอาเคียซ่าไปเล่น เอส ที ก็ได้ บานก็ใช้ปี ดี ซี ก็พอละ ประมาณนี้เนาะ สลับ scope กันอะเคียซ่าถ้าเกิดมันงบเท่าบานก็ ประมาณยี่สิบกว่าใช่ไหมเคียซ่าเหลืองอะไรเงี้ยไปเล่น เอส ที แล้วบานเราใช้ ดี ซี พอ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อยากให้ผมรีวิวฟูลไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฟูลแบบ เศรษฐีซาอุอะไรอย่างนี้ หรือว่าฟูลแบบ งบน้อยๆ ทำตามได้ก็คอมเมนต์มาครับ ไปละ ขอบคุณครับ